ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านดับไฟถนาดนะถ้าฟังคำแนะนำสุริสน้อยการเจริญพระกรรมฐานของทุกท่านพื่อขอให้ทุกคนรวบรวมกำลังใจคำว่าสมาธิจิตจะหมายความว่าตั้งใจอยู่เฉพอาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึง่งโดยเฉพาะอสมาธินี้ก็เร,ราตั้งใจนะ เวลานี้เราตั้งใจไปไหนกันการเจริญคือเจริญสมาธิเขาตั้งใจไปพระนิพพานฉะนั้นในเวลานี้พวกเราทั้งหมดก็ใช้สร้างความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดนี่มันเป็นทุกข์ทุกข์าะความหิวความกระหายความหนาวความร้อน การป่วยไข้ไม่สบายกระทุกกระทั่งอาวาจาที่ไม่ฉอดใจมีความแก่แล้วก็มีความตายเป็นอดีตสุดเป็นนั้นว่าชีวิตคือร่างกายกรนีนไมม้ไม่มีความหมายไม่มีการทรงทนไม่มีการทรงตัวอยู่ตลอดการตลอดสมัยขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีแต่ความเหนื่อยความยากความทุกข์ความลำบาก จุดที่พ้นจากความลำบากนั่นก็คือปณิพานนี่เราจะไปะนิพาน์กันได้ยังไงการนี้ปณิพานธ์ได้คนหนึ่งก็มีเมตตาจิตคิดสงเคราะห์บุคคลและสัตว์ทั้งโลกมันจะมีเงินหรือไม่มีก็ช่างใจเราคิดว่าเราเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าเห็นเขาลำบากถ้าไม่เกินความสามารถของเราที่จะช่วยได้เราพร้อมใจช่วยทำจิตให้มันเป็นสุขในฐานะความเป็นมิตรวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครถ้า,าใครเขาจะไปอยากจะประกาศเป็นศัตรูนั่นมันเป็นเรื่องของเขา,พออพาเพราะอารมณ์่อยากจะโกรธจะเพียมบาสจะพิฆาตเก่งฆ่า,าคนอื่นมันเป็นอารมณ์ของความทุกข์ เป็นความเดือดร้อนเราไม่ต้องการรายการที่สององสมเด็จพระพิตรานทรงแนะนำให้บริจาคทรัพย์เพื่อบูญคนและสัตว์ที่มีความทุกข์ตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ด้วยความเต็มใจ้ใรจารายการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนําว่าทุกคนจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้า แต่ว่าถ้าใครรากษาสินแปดได้เร็วเขาสินแปดเป็นสินของกขมจันเป็นสิ่ของพระานาคามีแต่ทางนี้ก็ถ้าท่าูฝึกใหม่ก็ยังไม่ถือว่าจําเป็นในเมื่อจิตใจเข้าถึงฆ่อนาคามีจริงๆใจมันก็เัาสาสินแปดเองเป็นปกติในันดับแรกคอยท่งสินห้าให้บริสุทธิ์เรื่องสินนี้มีความสําคัญมากถ้าสินไม่บริสุทธิ์จิตมันก็ไม่บริสุทธิ์ เมื่อสินบริสุทธิ์แล้วต่อที่นี้ไปก็ตั้งใจวันนี้เราสมาทานทานสินแล้ววันนี้เราสมาทานสินแปดเป็นสินพรมรรจันทร์จัดว่าเป็นสินสูงสุดของคันติและในการนั่งของพุทธพรมจันทร์นี่แหละจะทำจิตใจขมันดาพุทธันพุทธบริษัทเป็นหลายให้ใสสะอาดสามารถจะยกจิตออกจากกายไปสู่ภพต่างๆได้ แต่คอยถือว่าเวลาสมาทานสินให้ตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจแต่ว่าเพียงัสดงว่าว่าตามไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เมื่อยตัวเปล่าเวลานี้เราถือว่าเราสมาทานสินแปดเราจะทรงสินแปดให้บริสุทธิ์ตามการเวลาที่เรากำหนดไว้ต่ว่าจะกำหนดกันตลอดชีวิตไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามี ปกติก็รักษาสิห้าตอน,นี้ไปกกำลังที่เราสามารถจะเคลื่อนไปได้นั่นก็คือการกำหนดรู้ออมรลมให้ใจเข้าออกให้พยายามรู้ลมให้ใจเข้าแล้วก็รู้ลมให้ใจออกเวลาให้ใจเข้าสั้นเลยยาวออกสั้นเลยยาวก็รู้ให้จุดหนึ่ง แล้วกขณะที่รู้ลงไม่ใจเข้าใ้ใจให้ใจออกให้ใช้คำภาวนาว่านะมาพาทะคำภา,าวนานี้รู้สึกว่าจะมากไปหน่อยหนึ่งแต่ก็เรื่องของอภิญญาสมบ,บัติเสลีกเลี่ยงไม่ได้เวลานี้พวกเราทั้งหมดฝึกกับปัญญาเป็นแบบฉบ,บับกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนา,าท่านถือว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ทรงอภิญ,ญาิาท่านผู้นั้นเป็นบุคคลเป็นพระผู้มีความสําคัญท่ถาถึพระถ้าเป็นคา,นาวว่ายก็ถือว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จระสมสาสมพทธเจ้าที่มีความสําคัญ,ท,ท,ญ,ญ,ท,ท,ท,ญท,ที่สุดเพราะว่าอภินญาเานี่สามารถเห็นนรกเปรตสิกายสติริชันเราต้องเที่ยวไปได้เทวดาภูม้แต่นิพพานเราก็ไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราอยากจะรู้อารมณ์จิตของบุคคลใดว่าใครพูดไว้ที่ไหนว่ายังไงคิดว่ายังไงเราก็รู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าว่าจิตใจเราเข้าถึงอารมณ์ก็ปัญญาจริงๆไม่มีอะไรที่ใช้คําว่าไม่รู้ก็ยานี่แลว่มาโลภทภิกเรายิ่งอาปิญญาแปลว่ามีความรู้และมีความสามารถในการรู้ยิ่งกว่าอารมณ์ของบุคคลธรรมดา คนธรรมดาจะมีความรู้เสมอไม่ได้แต่นี่ว่าเรื่องผีเนี่ยเขาคุยเขาพูดกันมาตั้งแต่ไม่รู้กลับไหนบ้างก็ยังมีคนเถียงกันผีมีหรือไม่มีเทวดาวมีหรือไม่มีโรมีหรือไม่มีถ้าเรามานั่งเถียงกันโดยไม่ฝึกกปัญญาสกีรโหชติมว้ก็ไม่ไมรู้นี่เราจะรู้ผีที่รู้เทวดาวรู้ผมได้เพราะอาศัยปัญญาเพียงแต่สำคัญ อาภิญญาที่เราจะได้นั่นก็สายสมาธิจิตอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตั้งจิตขอบารมีขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีพระอริยสาวกสมคนดีเทวดารุฟลมที่เป็นพระอริยเจ้าคนดี ขอท่านทั้งหมดนี้จงช่วยกำลังใจเข้าไปเจ้านี้สามารถยกอธิษมานกายคือจิตก็ได้ความจริงมันไม่ใช่จิตมันเป็นตัวยกจิตภายในจิตเข้าไปเจ้าไปสู่สวรรค์สุรลมสุนิพานหรือไปเที่ยวในสนรกในแดนเปิดแดนสุรกายตามความปรารถนา ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลายโปรดให้พระบจาไปได้ตามความประสงค์ตั้งใจตามนี้แล้วต่อไปพอทุกท่านก็ตั้งใจภาวนาแต่ว่าเวลาภาวนาเนี่ยจงทิ้งอารมณ์เดิมใช่ไหมเวลาภาวนาเนี่ยอย่าไปนั่งไม่ควรอยากจะไปริพานอยากจะไปพรหมอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนรกที่ตอนนี้ต้องทิ้งเสีย ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็เริ่มภาวานาเวลาภาวนาให้จิตมันอยู่กับคำภาวนาเฉยๆรู้ลมให้ใจเข้าใ้ใออกรู้คำภาวนาวัานะมาพะทะคำภาวนากัลมให้ใจเข้าใ้ใออกอย้ายไม่ขัดกันร้อยอารมณ์ตามสบายๆย,ย่าให้มันเหนื่อยถ้ารากช้าเกินไปไมันก็เหนื่อย เร่งมากเกินไปเป็นคนเหนื่อย็นว่าจังหวะไหนมันไม่เหมาะเราก็เปลี่ยนจังหวะดใหม่ให้รู้ลมให้ใจเข้าใจออกตาแบบสบายๆตอนนี้ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องเกี่ยวกัในเห็นอะไรทั้งหมดเพราะว่าการรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกรู้คำภาวนาเป็นการรววรวงกําลังใจที่เป็นสมาธิให้เกิดอภิญญาขึ้นมาในใ,นใจ แม้กำลังที่กำลังสมาธิมีความมั่นคงแล้วกำลังข้าพิญญาก็ปรากฏเข้าในจิตตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูผู้สอนจะเข้าไปหาลูกศิษย์เข้าไปซักถามนะไม่จะถามเพื่อจะไล่ให้ชนถามดูแล้วก็แนะนำให้เวลาที่ครูแนะนำยังไง พอมนดาผู้รับฝึกใช้ใจแสดงตามไปตามคำก็พูดวาจาพูดทันทีเช่นครูแนะนำว่าขันห้านี่มันสุกรกใช่ไหมเราก็เอาความจริงก็มาพูดไอ้ขันห้าือร่างกายของเรานี่ขัในมันมีน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองจาระปัสสาวะมันจะมีอะไรสะอาดแม้แต่ข้างนอกผิวกายก็ต้องชำระล้างกันทุกวันแสดงว่ามันสุกรกแราก็รับรองว่าใช่ แน่ใจก็ยอมรับนับถือว่าร่างกายเราคนดีร่างกายคนอคื่นคนดีก็เต็มไปด้วยความสขงบก็ของขอ,งอ,งองีกง่ายๆถ้าถามว่าร่างกายมันไม่เที่ยงใช่ไหมแล้วก็ต้องนางดูสิถ้ามันเทีย่ยงจริงๆออกมาจากท้างแม่แล้วมันก็ต้องไม่โตนี่มันไม่เที่ยงมันโตขึ้นมาทุกวันทุกวันห่มสาวเต็มที่แล้วก็แก่ลงไปก็ทำให้เราดู ถ้าหมร่างกายเป็นหน้าตาคือทางสลายไปในที่สุดใช่ไหมแล้วก็ยอมรับว่าเป็นความจริงตอนนั้นจิตให้ตัดสินตามความเป็นจริงทุกอย่างถ้าจิตยอมรับนั่คือตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันสกปรกร่างกายไม่เที่ยงมันมันเดินเข้าไปหาความเสื่อมทุกวนันถ้าร่างกายเรา,า,า,รามีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังเฮือนหน้าตา ฉันการมีร่างกายเป็นของไม่ดีถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างเทวดาและผมท่านดีทาไม่ปวดทาไมเมื่อยทาไมแ่ถ้าไมเท่าถ้าไม่มีโรคทาไม่มีความหิวก็คือความกระหายมีแต่ความสบายไปก็ดีไม่จริงดีไม่นานหมดผลวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดเป็นคนใหม่ ถ้าจะดีจริงๆนั่นก็คือนิพานเราตั้งใจเฉพาะนิพานมีิพานเป็นอารมณ์ในเวลาดูซักซ้อนถามและจิตใจเราให้น้อมตามไปหาความเป็นจริงถ้าอารมณ์ของเราตัดไม่ออกอภิัญญาก็ดึงใจเราออกไม่ได้ถ้าเราตัดได้ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายโลกนี้ไม่มีความหมายที่ว่าโลกและพมาโลกไม่มีความหมาย ไม่เป็นใดของความสินส้นทุกข์เดินสิ้นทุกข์มีจุดเดียวคือความคือพวนิพานจะเราต้องการว่าถ้าตายเวลานี้และตายเมื่อไดก็ตามขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ทางกายเกิดเป็นเทวดาแล้วผมไม่มีสาหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือระนิพันธ์ถ้าอารมณ์จิตท่านตั้งมั่นอยู่อย่างนี้นะเอาท่านปฏ่วัติีเไปก็นได้ แล hi, ier, ้วต่อไปก็ภาวนาวันละมาว่าทะนึกในใจนะมันจะเอาปากภาว่าแล้วก็ไม่ต้องเร่งให้มันเร็วไม่ต้องไม่ต้องไม่เร่งต้องดึงให้มันช้าปล่อยตามสบายสบายรู้ลมให้ใจตามสบายภาวนาตามสบายครู่หนึ่งย้ายอกาสว่างสักยี่สิบนาทีแล้วหลังจากนั้นย้ายพระคนดีญาติโยมที่ได้แล้วคนดีผู้ได้แล้ว เ้าไปสอบสวนถ้าเขาถามว่ายังไงมีความรู้ยังไงตอบอย่างนั้นเราไม่เห็นจะใช้ลูกตาลูกตาไม่มีอภิญญาไม่มีลูกตาอภิญญาออกไปด้วยกายวิธีถ้าถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่าพราจะพุทธเจ้าอยู่ใกล้หรือเปล่าถ้เาความรู้สึกสัมผัสถ้าความรู้สึกมันบอกเป็นยังไงตอบเลย อย่าไปนั่งเอื้องสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่แบบนี้แล้วก็เสร็จถ้าสงสัยมีหรื่อะไรไม่มีถามได้พิยาหสมาธิเป็นแล้วม่อเขาถามว่าเขียวแดงคนข้างบางคนแดงแต่จิตเราบอกเขียวเราก็เขียวเขาจะดำเขาจะขาวจ้างเขาเราเขียวก็เขียวถ้าถามว่าเห็นปัจจุรามุนี้ไหมความรู้สึกว่าก็จุรามนี้รูปรรางไปยังไงแต่จิตมันบอกแบบนั้นตอบไปเลยจิตเป็นจิต แล้วก็ถ้ามีความกล้าอย่างนี้คือนี้คืนเดียวผู้ฝึกใหม่ก็สามารถไปได้ถึงวิริยภณฑ์ถ้าตอนนี้ไปขบบันดาท่านพุทธบริรสทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเข้าใจออกใช้คำวนาวันะมาบะทะเชื่องกว่าอย่ถึงเวลาที่ครูผู้สอนจะเข้าไปสักสักถามทานตอนนี้ไปขอมรรดาท่านพุทธบริษัททันหล ตั้งใจฟังคำแนะนำเพียงน้อยเจียนี้หนาดับสนกคนนะก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐา,านก็ฟังระยะเวลาเรารสนิทหนึ่งรา่การเจริญพระกรรมฐา,านแบบนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐา,านสองแบบควบก,กันคือวิชาสามและปัญญาเั่มีการปฏิบัติจืมแปลกจากวิธีที่เคยปฏิบัติมาในการก่อน ตอนนี้ก็เพราะว่าการเจริญวิจกันฝึกวิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีเป็นของยากแต่อาศัยพระมหาคุณนาดีคุณองสมเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีพระเมตตาสอนไว้ในมิสุขิมัสยิ่งได้พยายามเอาของทั้งสอ,อ,องการเข้ามาะสมอาศัยกันโดยใช้วิสาาธิส่าป ขึ้นด้วยกำลังของสมาธิต่ำแล้วก็ไปจบด้วยสมาธิสูงรู้สึกว่ามีผลดีสำหรับนักปฏิบัติเอ่วยวัิบัติได้ง่ายเหมนมีรถมานะตะเอาไว้จะเราจะขึ้นมาขึ้นมาได้นะ่ดก่อนที่จะปฏิบัติอย่างอื่นก็คอยตั้งใจฟังคำมิตรก่อน อันดับแรกเราจะต้องพูพื้นฐานจิตของเราให้พื้นฐานจิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการจเจริญกรรมาฐานก็เหมือนกับปลูกบ้านถ้าพื้นมันไม่เรียบมันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ถ้าพื้นมันเรียบดีก็สามารถจะทรงตัวได้จะปลูกบ้านปลูกช่างจะวางอะไรมันก็อยู่ดีข้อนี้มีปัญมาจันใด เมื่อการเจริญเป็นกรรมฐานก็เหมือนกันต้องมีพื้นฐานข้องใจพื้นฐานข้องใจที่มีความสําคัญระดับแรกก็คือศีลถ้าไม่ถ้าศีลไ,ไม่บริสุทธิ์โอกาสที่ท่านจะได้ฌานสมาบัติในการจเจริญปกรรมฐานย่อมไม่มีสำหรับทา่านเพราะว่าสมาธิจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศีลเป็นกฎสำคัญ แต่วันนี้ให้สมาทานสิ้นแปดไปท,ที่บ้านท่านไม่จำเป็นใช้สิ้นห้าก็ได้ไม่มีเกณฑ์ังคับที่ให้สมาทานสิ้นแปดก็เพราะว่าคนที่พักอยู่ที่วัดนี้ส่วนใหญ่รักษาสิ้นแปดที่ให้สมาทานสิ้นแปดเสียนที่มีความสำคัญที่สุดถนัดท่านก,ก็่าิ้นห้าสิ้นห้าน,นี่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรักษาก็จะเพาะเวลา ที่จะเจริญพรรรมฐานจะต้องรักษาเป็นปกติให้จิตนังบสุ์นี่เป็นการที่หนึ่งรายการที่สองขณะที่ภาวนาอยู่หรือว่าพิจารณาอยู่ต้องตัดกระบวนความห่วงใยให้หมดแม้แต่ชีวิตให้คิดว่าเวลานี้น่ยเราเป็นตัวคนเดียวไม่มีใคร ก็ลองนึกถึงความจริงว่าเวลาที่ท่านกำลังนั่งอยู่เนี่ยท่านนั่งกับใครผู้รักของท่านมานั่งอยู่เปล่าสามีพัญญามานั่งร่วมกันเปล่ามีลูกมีหลานหรือเปล่ามันก็ไม่มีเวลาจริงๆคือเราคนเดียวคำว่าที่เราคนเดียวหมายความว่าชีวิตนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องของเราคนเดียว ถ้าเราจะป่วยเราก็ป่วยคนเดียวคนที่รักแสนรักพ่อแม่พี่น,อน้องเขาไม่ได้มานั่งป่วยด้วยจริงเขามีจิตเมตตาเขาสาพยาบาลให้แต่เขาไม่ได้ป่วยกับเราเราต้องนั่งป่วยคนเดียวถึงคราวที่มันจะแก่เราก็แก่คนเดียวยามหนาวเกิดขึ้นยามร้อนเกิดขึ้นความหิวความกระหายเกิดขึ้นความ้มใจเกิดขึ้นเราก็เป็นคนเดียว เมื่อเวลาจะตายจริงๆเราก็ตายคนเดียวเคยเห็นไหมว่ามีใครเขาเป็นเพื่อนสองครองช่วยกันตายมีไหมไม่มีรักกันานอย่าก,กึงกินแต่เวลาจะตายให้ตายคนเดียวนี่แมว่าเราคิดถึงเวลานี้ว่าเรามีคนมีเป็นตัวบุคคลคนเดียวเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน,นต่างๆอะไรมันจะเป็นยังไงเวลานี้เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ ฉะนั้นมีในตัดความห่วงใย,ยอย่างอื่นเส้หมดกำหนดจิตเฉพาะหลักสูตรที่เขาสอนเขาให้ทำยังไงตั้งใจเฉพาะอย่างนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งในการที่จะเจริญเวกรรมฐานให้มีผลตามที่ตามความต้องการคือตามพระพุทธสองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าและนเป็รายการที่สามสีสิหนึ่งตักังวลหนึ่งเป็นสอง ประการที่สามขอทุกท่านจงตัดนิวรณ์ทหมดหมดนิวรณ์นี่แปลว่าคณในณชาติเครื่องกั้นความดีเมื่อคืนนี่มีโยมผู้หญิงมาถามโยมหนึ่งถามว่าไอ้ภาพที่เห็นมาเนี่ยมันจริงหนระือไม่จริงตัวนี้แนละตัวพันะวงเขาเรียกวานิมน์นิวรณ์คือคณในชาติสร้างความช่วยเกิดจิตมีห้าอย่างเอ่หนึ่งกรรมฉันทะ พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรตร่อยสัมผัสระหว่างเพศอาการอย่างนี้จงอย่ามีในจิตในขณะที่เราจเจริญตัะกรรมฐานรายการที่สองโทสะความโกรธความพยาบาทเราจะโกรธใครเราจะปพยาัาิกับใครคิดจองล่างจองผับใครก็ตา,ามเวลานี้เรายกประโยชน์ให้ไปเลิก จัดแตพยมพยาธให้อาภาัยแก่บกุคคลวันนั้นผิวเราเลิกเราให้อาภัยกับท่าน <c oughs> จะด,ดาจ,จะว่ามาไดการก่อนเพียงใดก็ตามไม่มีประโยชน์สําหรับเราเราไม่สีโทษโกรธท่านสายเราสามความวุ่หวาเข้า,านอนอย่าให้เกิดมีแก่จิตในขณะที่จเจริญพระกรรมฐานแล้วก็บริการที่สี อารมณ์ฟุ้งซ่านและดําคาญคำว่าฟุ้งซ่านนี่ต้องปัดเขาสอนสอนให้ภาวนาว่าอย่างไรและพิจารณาว่าอย่างไรทําเฉพาะจุดนั้นทําเฉพาะจุดนั้นหมายความเขาสองให้สอนภาวนาว่านามาาัะทะเราก็นามาาัตถะต้งตรงเล่อย่างไรทีท่สาวเลนกสาว สอนให้ภาวนาว่านามปะทะแลวก็นามปะทะสอนให้ภาววิจารณาลมหายใจเข้าออกก็พิจารณาลมหายใจเขา้าหายใจออกคือเราทิ้งความกังวลอื่นให้หมดอย่าจิตไปคิดอย่างอื่นได้ความจริงนะจิตมันจะคิดมันห้ามไม่ได้ภาวนาไปเดียวหนึ่งแล้วพิจารณาไปกเดียวหนึ่งมันก็ต้องไปถ้าไปแล้วเราลึกขึ้นมาได้แล้วก็ดึงกลับมาใหม่เพ็นนั้นว่า เราว่าเ้มสลับกันไปสลับกันมานี่ข้อที่ห้าธีจิจช้าความสงสัยสงสัยในผลเห่งการปฏิบัติอันนี้ขอเขาใหญมีในจิตก็ <c oughs> จะลืมว่าผลปฏิบัติอันนี้ขณะที่จิตเป็นสมาธิย่อมตัดกังวลทั้งหมดเสียแล้วเราตัดที่วอนหมดเราตัดอุปาทานเพืกำลังเขาสมาธิ เมื่อวมมันตัดทั้งหมดอย่างนี้ภาพที่ปรากฏด้วสิ่งที่เห็นมันต้องเป็นจริงอย่างญาติโยมเมื่อคืนนี้มาถามว่าภาพที่เห็นจริงหรือไม่จริงนั่นตัวนั้นะตัววิจิตรศานีเราะนั้นว่านิวนรณ์ภาพรกการขณะที่เราเจริญสมาธิจิตแย้มไม่เกิดขึ้นเราจะรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่รรอยสัมผัสระวังเพื่ออะไรก็ตามแต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิหยุด ถ้าก็จะโชคราวเราจะโกรธเราจะยาบวชจองล้านจองผังใครใครก็ทําร้ายไปเมื่อไรก็ตามตอนนี้หยุดกันโชคราวตัดความง่วงเหงาห้องนอนตัดอารมณ์สร้างเกลืออารมณ์อย่างอื่นนอกจากคําภาวนาและพิจารณาถ้าบังเอิญมันแลบเขา้ามาพอรู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่เข้าดึงคำภาวนาเวลาพิจารณาเข้ามาใหม่ ตระบวนการนี้ห้าไม่สงสัยผลที่เกิดกับจิตนี่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดสำคัญในการเจริยนธรรมฐานถ้ารมห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีในจิตของท่านวันนั้นจิตของท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้แล้วก็ข้อต่อไป วิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีพิเศษนอกจากที่เราเคยปฏิบัติกันมาเพราะนำอวิชชาสามกับพิญญามารวมกันใช้อย,ยาณน,นิ์ใช้จิตเพียงแค่อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้นฉะนั้นอารมณ์สัมผัสที่บรรดาท่านหลายจจเพื่อรู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะมีบางคนก็เห็นได้ชัดเนจนแจ่มใสขณะที่จิตเคลื่อน,นไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัยบางท่านก็มีกำลังจิตอ่อนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่นี่ยังมีวุฒิวาสนาบารมีไม่เสมอกันมีกำลังจิตมีความเข้มข้นของจิตไม่เสมอกันคนที่มีความเข้มข้นของจิตดีทรงสาณ์จิตได้ดีอันนี้เวลาจะเห็นก็จ่มใสทันทีไม่เชี่ยาพสัมผัส เป็นภาพที่มีอารมณ์จิตเห็นจะรู้ว่าการเห็นนี้ไม่ได้ใช้ลูกตาเห็นเพราะว่าเราหลับตาเสร็จแล้วเราไม่ใช้ตาเราใช้อาร์ของจิตนี่สำหรับท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อนท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อนอันนี้จะต้องใช้อารมณ์สัมผัสก็ต้องเอาคําว่าที่ปิภูยานมาใช้ คำต้องว่าคำว่าทิพย์ปัญายนแปลว่ามีความรู้คล้ายตาทิพย์ทิพย์ปัญญายนไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์มีความรู้สึกเหมือนคล้ายตาทิพย์เหมือนกับบรรดาท่านอังหลายที่มาจากบ้านเวลานี้มานั่งอยู่ที่นี่ถ้านอา์ท่านจะหัวนนึกถึงบ้านาอะไรบ้ารูปร่างบ้านของท่านเป็นยังไง มีสีอะไรอะไรวางไว้ที่ไหนท่านจะมีความรู้สึกเล็กรู้ได้หมดแล้วเห็นทังแสงสีเสร็จเะไม่จะเห็นในโลกตารู้แต่ก,กำลังของติดข้อนี้มีประมาณชั้นใดที่อยู่คนยานจะมีสภาพเช่นเดียวกันนี่ในเบื้องต้นจะมีความรู้สึกคลายติว่ามันขาว,มขมามาวไม่เขียวมันแดงมีความรู้สึกเฉยเฉยไม่ช่เห็นจริงจริง แไดกว่าถ้ากำลังฌานในวิปัสสนาญาณนั้นมีความเข้มข้นจิตเป็นฌานขั้นสูงตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไปก็จะเริ่มเป็นเป็นภาพจริงๆขึ้นมาจะเรียนรางถ้าจิตของท่านเข้าถึงฌานที่สี่มีวิปัสสนาญาณดีโปรดรม์ได้การเห็นทั้งหมดจะมีสภาพแจ่มใสดีกว่าแสงสว่างที่เรานั่งในศาลาเวลานี้นี่ขอได้โปรดทราบไว้เลยนะ เวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปซไปักซ้อมหรือว่าทักไปซักนำเขาอเขาได้โปรดทราบให้ืีความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญเขาถามว่ามีความรู้สึกหรือว่าเห็นอะไรมาอยู่ใกล้ๆกลบ้างไหมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงเราตอบตามความรู้สึกแรกหรือว่าอย่าไปมีความรู้สึกหลังเพาก็ถามถามว่าสีอะไรนะ ความรู้สึกมันบอกว่าสีแดงก็ตอบแดงทันทีความรู้สึกมันเขียวแล้วก็เขียวทันทีท่้นนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์แรกแวอารมณ์เป็นคลิปแท้ถ้าเราคิดว่าแน่หรือไม่แน่ถ้าตัวแน่หรือไม่แน่ก็มานี่ตัวสงสัยที่บอกไว้แล้วว่ามันจะทาําลายความดีฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริรัทุกท่านโปรดจําไปด้วยถ้าต่ตอที่นี้ไปขอทุกท่านโปรดตั้งกายให้ตรงดโนจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาลืมบอกคำภาวนาไปคำภาวนานี่ใช้คำภาวนาวัานนะมะพาทะนะใช้ควบคู่กับลมให้ใจเขาออกไปไลใ่ใจเข้านึก,กน,นับมะไปหลยใจออกนึกพาทะหรือว่าจะว่ายัางไงมันคล่องตัวดีมันไม่ขัดกับอารมณ์ก็ใช้ได้ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ทรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาิยาใสจงกว่าจะถึงบาวาระที่ครูพูดแนะเข้าไปสอบสวนหรือสอบถามแนะนำกับท่าน